สวัสดีครับริมราง เดอะซีรี่ channel นะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับผมเนื่องจากวันนี้นะครับ ได้นัดกับพี่ชายเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นผู้ ก่อตั้งนะครับ ชื่อริมราง เดอะซีรี่ channel นะครับ ก็ได้นัดพี่ไว้ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนท่ากระบากนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่ชายเลยนะครับ ที่บริเวณเขื่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับ มีต้นไม้สองฝั่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่เขื่อนเลยกันละกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับของ อ่างเก็บน้ำเขื่อนท่ากระบากนะครับผม เดี๋ยวผมจะอีกสักครู่หนึ่งจะเข้าไปหาพี่ ทีมงานเราอยู่ด้านในนะครับ ครับผมนี่ก็อยู่บริเวณ ถึงแล้วนะครับเขื่อนท่ากระบากนะครับพอดีวันนี้มาหาทีมงาน รุ่นพี่นะครับ อยู่ริมรางเดอะซีรีส์นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ของอ่างเก็บน้ำท่ากระบากนะครับผม นะครับ อาจจะดำนิดนึงนะครับ มุมภาพนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาเข้าไป เจอพี่ที่ทีมงานอยู่ด้านในเลยนะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ จะพาเข้าไป หา ผู้ก่อตั้งนะครับ ริมรางเดอะซีรีส์นะครับ พอดีวันนี้ ทีมงานมาพักผ่อนนะครับ ก็เลย มาที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนท่ากระบะนะครับ แกนอนเปหลับอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้ ไม่รู้ว่าแกจะให้สัมภาษณ์ได้หรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค แพมาค่อนข้างลึกนะครับเนี่ย โอ้ นอนหลับอยู่เลยครับ ทักทายท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้แกนอนหลับอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอให้แกตื่นก่อนนะ ตอนนี้แกกำลังล้างหน้านะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวแกจะมาสัมภาษณ์นะครับ โอเค ครับผมก็ นี่นะครับลูกพี่นะครับสำหรับทีมงานริมรางเดอะซีรีส์นะครับบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ผมที่ อ่างเก็บน้ำเขื่อนท่ากระบานะครับ ครับผมก็ สัมภาษณ์นิดนึงครับ พอดี FC เขา อยากทราบว่าริมรางเดอะซีรีส์นี่คือมันแปลว่าอะไรครับ พอดี เขาอยากทราบนะครับ
เดี๋ยวก็รางรถไฟ
อ๋อเป็นรางรถไฟเนาะ
เออ
นะครับ
บ่เห็นบ่รถไฟขี่ผ่านบ้านทุกมื้อ
อ๋อ ก็เลยตั้งเป็นริมรางใช่ไหมครับ
แม่นแม่นแม่นบ่แบงค์
อืม
หาถามช่างแบงค์หน่อย
แม่น
<laughs> ครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องตอนนี้คนติดตามอยู่ที่36คนนะครับ ครับขอ
ใครกดไลค์กดแชร์เราจะเลี้ยงเบียร์สัก3ลังเลย
<laughs> ขอสักหนึ่ง ถ้าถึง500ผู้ติดตาม นะครับ เดี๋ยวจะจัดเป็น ขาหมูชุดใหญ่นะครับเหมือนครั้งที่แล้วคลิปแรกครับผมนะครับ ถ้าถึงนะครับ
เอาเป็นตัวไปเลย
หนึ่งตัวไปเลยนะครับ
หมูหันเป็นตัวไปเลย
ถึง500ผู้ติดตามนะครับหมูหัน1ชุดนะครับ ก็งบประมาณก็แล้วแต่
จัดไปเลย 4,000
แล้วแต่ที่
คนนี้หัน คนนี้หันยากอยู่นะ
แล้วแต่
วัยรุ่น
งบประมาณอาจจะหารกันนะครับแต่ว่า เจ้าของช่องก็เดี๋ยวจะออกช่วยนะครับ อันนี้เป็นผู้ก่อตั้งชื่อริมรางเดอะซีรีส์นะครับแต่ว่าผมนี่เป็นผู้ดูแลให้นะครับผมนะครับ ก็คือร่วม ก่อตั้งด้วยกันมาตอนแรกนะครับผม บอกFC นะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยว่า ชื่อนี้มันมาได้ยังไงอะครับตอนแรกๆ
เมาเหล้าครับ
นั่งรถไปซื้อของใช่ไหมครับ
กูเมาเหล้า
อ๋อ
กูเมาเหล้าจนยันหว่างนะครับแล้วรถไฟมาปลุกพอดีครับผม <laughs> ไปกินวันนั้นไปกินเหล้าอยู่ ข้างรางรถไฟพอดี แล้วเกิดอาการเมาครับผมน็อกนอนตื่นขึ้นมารถไฟขี่ผ่านครับก็เลยตื่นก็เลยเป็นริมรางเลยครับผม มันก็มีเหตุผลสั้นๆง่ายๆแค่นี้แหละครับ
ง่ายๆเลยใช่ไหม ริมรางเดอะซีรีส์ฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้วบรรยากาศโอ้โหแบบ
ครับผม
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก
อุ้ย
ชิวๆนะครับนั่งกินน้ำเก๊กฮวยนะครับ
กลับแล้วผู้สาว
ครับโอเคครับยังไงเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าเนาะนะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้ยพายุมานะครับผมลูกพี่เราจะอยู่ได้ไหมเนี่ยครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วเนี่ย ลมแรงมากเลยนะครับโอ้พายุ
ถ้าฝนมันตกแห้ง
โอ้ยว่ะ
แห้งอันนี้
ครับมาแรงมากเลยนะครับ พายุมานะครับผม ครับ แต่เราก็ยังนั่งอยู่นะครับเพราะว่า
ว่าเราไม่มีที่ไป
เราไม่มีที่ไป ฝั่งนู้นจะเป็นเขา ปางสีดานะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับ โอ้หนักเลยครับผม
มันก็ยังบ่มีหลักฐานเลยบ่ล่ะนี่มึงใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
พายุลงนะครับ พายุลงนะครับผม
นี่นี่นี่
โอ้ ไหวไหมครับเนี่ย บรรยากาศนะครับ
แต่ว่ามีหลักฐานเอาจับ
ริมรางเดอะซีรีส์นะครับผม
เป็นๆเลย
ครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราล่ำลากันด้วยบรรยากาศสายฝนนะครับผม ตอนนี้ ทีมงานริมรางบอกว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ฝนตกหนักครับผม ครับ ยังไงก็กดไลค์ด้วยนะครับผม เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนเดี๋ยว เจอกันแน่นอนนะครับผมโอเคครับ
คลิปหน้าเป็นเขื่อนสียัดหรือเปล่า
อาจจะเป็นเขื่อนศรียัดก็ว่ากันอีกทีนะครับผม โอเค สวัสดีครับผม